หมูกระเทียมพริกไทยฮะ
เป็นไง
มาดูหมูกันดิ
ไม่หวาน
นิ่มมาก
กินไหมมันเธอ เฮ้ยมันเค็มจริงนะชา เนี่ยบอกอร่อยเลยลองนั่นแหละ
หอมกระเทียมมาก
บอกเล่น
เรากินอยู่ อร่อยค่ะ
พี่น้ำกินอะไรครับวันนี้
วันนี้เหรอคะ เพิ่มไขมันต้นขานิดหน่อยกะเพราหมูกรอบใช้ช่วยด้วยดิ
แถวโซนจันทร์นี่ก็เป็นภูเขานะครับ ก็จะมีป่าเป็นขายอาหารป่าตลอดทางเหมือนกันนะครับ ชอบกินผัดเผ็ดหมูป่าที่มันกรุบๆชอบเคี้ยว
หนังอะ
ชอบเคี้ยวกรุบ
เข้ม
ตอนนี้เราก็มาถึงคาเฟ่นะฮะ แวะก่อนที่จะเข้า รีสอร์ทกินข้าว เวลานี้มันเที่ยงพอดีเลยเราแวะกินข้าวแล้วก็กาแฟด้วย แล้วที่แวะที่ NS Coffee Bar หรือว่า NS ในสวนนะเข้ามาลึกพอสมควร
สวนทุเรียน
เข้ามาจาก เส้นสุขุมวิทอะเข้ามาสัก2 กิโล ดีร่มรื่นนะเขาไอ้คาเฟ่เขาอยู่ใน สวนทุเรียนเลย บรรยากาศร่มรื่นมากเดี๋ยวเข้าไปดูว่ามีอาหารอะไรกินบ้างแต่ว่าร้านนี้เขาดาว 4.9 ดาวเลยนะ เข้าไปดูข้างในบรรยากาศข้างใน บ้านพักเป็นทำเป็นแบบ ตู้คอนเทนเนอร์มาทำเป็นห้องพัก อยู่ในสวนเลย สวนผลไม้เขาอะไร
สวย
หรือว่าเราพักที่นี่แล้วสามารถ
มีไก่ด้วย
คาปูเย็นไม่หวานเลยสั่งแล้วก็ลืมก็ไม่ค่ะหนู รอสัก2 ครู่ เดี๋ยวเอานี้ให้หน่อยคือคนเข้มคือสองตัวฟังสี่
อร่อยกว่ายี่ห้ออื่น กว่ายี่ห้ออื่นยี่ห้ออื่น
แสดงว่านี่ก็ต้องอร่อยอย่างอื่นด้วยแน่เลยขนมใช่
เพราะพวกหนูเคยกินแค่สอง แล้วก็เคยกินอัลมอนด์
ส่วนร้านข้าวจะแยกกันนะครับ เป็นร้านครัววินัยนะครับ แยกกับคาเฟ่ ต้องเดินเข้าไปในสวนอีก
ฉันซื้อนาฬิกาฉันจะ
อันนี้เป็นอเมริกาโน่ ไม่หวาน
ลูกค้าจะไปซ้ำเนี่ยซื้อในรถแต่ฉันไม่ซื้อหรอก
ดู
น่าจะเป็นคั่วอ่อนเพราะจะออกเปรี้ยว
โอ้ รู้จักก็แม่ลูกค้าแม่เจ๊งเนี่ย
เปรี้ยว ผลไม้อะ
โอนแซม
เธอบอกให้เขาเอามาให้สิ
เป็นกาแฟที่แปลก
บ้ามั้งเนี่ย
เปรี้ยวแบบสดชื่นนะ
นี่เขาให้มาน่ะตัวเล็กน่ะ
กาแฟก็กาแฟน้ำผลไม้ผลไม้ได้กินรวมกัน
พ่อดูตอนเขาแกะเลนออกมา
อันนี้ไม่รู้ว่าอันนี้เป็น กาแฟล้วนอเมริกาโน่
แถมสายหนังมาให้ด้วย อันนี้แถมมาอันนี้คืออะไรครับ
หอมสดชื่น ออกเปรี้ยว
กันแดดหล่อมากเป็นสี่เหลี่ยมผมอยากได้
ทำไมหน้าดำ
เมนูแรก
เอ้า
มาแล้วครับ
เธอไม่กดเลย
ผัดพริก
ไม่ใช่หมูกระเทียม
กดไม่ได้
เค็ม
ฉันปิดเน็ต
หมูกระเทียมพริกไทยฮะ
เป็นไง
มันปิดไหม
มาดูหมูกันดิ
ความสามารถ
นิ่มมาก
กินไหมมันเธอ
เฮ้ยมันเค็มจริงนะชา เนี่ยบอกอร่อยเลยลองนั่นแหละ
อ่ะเขาไปเข้ามาได้เหรอ
น่าทำร้อน
อืม หอมกระเทียมมาก
อร่อยค่ะ
กระเทียมเขาแบบไม่กระเทียมที่
อัลมอนด์อยู่
ซื้อตามตลาดนะกระเทียมเขาแบบผัดสดๆเลย หอมกระเทียม
ขนมปังเค็มๆอ่ะเหมือนนั่นเลยเจ๊พี่ต้องรสชาติ
มันเป็นกระพริกเงี้ย
อันที่แอนที่เป็นรส
หมูกระเทียมแล้วกินกับพริกเงี้ยอร่อยพริกสด
ที่น้ำกินยังไม่โดนไอ้นี่
โดนแล้วเค็มอร่อยดี
แล้วครับ
เอาเลยเค็ม
เมนูแรก
ร้อนนะยาฉันบอกเลย
เดี๋ยวดูเมนูต่อไป
ส่งกระแสอร่อยนะ
แม่ค้าก็งง
เยอะจัด ให้ป้าดี ป้าเรื่องมากไหมเนี่ยเช็ดชู่ป้าก็ไม่มีเนี่ยติดเช็ดชู่เป็นอะไรเนี่ย
บอกเลย
ชอบกินอยู่
อร่อยค่ะ
พี่น้ำกินอะไรครับวันนี้
เข้มข้น
วันนี้เหรอคะ เพิ่มไขมันต้นขานิดหน่อยกะเพราหมูกรอบใช้ช่วยด้วยดิ น้ำไม่น่าหมดอะเยอะอะ
มาจาน
แน่เดี๋ยวแบ่งไปให้เจกับปุ๋มเลยแหละ
อร่อยไหมผู้การ
อร่อยค่ะ
ชิมก่อนดิ
กินกันดิกินกัน
เฮ้ย
ถ้าไม่มีพริกเลยนะน่ะ
พริกก็เผ็ดนะ
พริกเผ็ดพริกเผ็ด
ก็ใช้ได้อยู่แต่ว่า หมูกรอบนะเดี๋ยวไม่แม่ปุ๋มสำลักพริก
น้ำเผ็ดกับเผ็ด ใส่พริกเยอะ
เยอะจริง
มันชินไงเพราะกรุงเทพพริกมันไม่เผ็ดมันเป็นพริกใบไม้
นี่คือเมนูกะเพราหมูกรอบนะคะ รสชาติดี แต่ออกเผ็ดนิดๆหมูกรอบอะคะก็
หมูกรอบเป็นไง
ดีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะติดหนืดนิดๆภาพรวมแล้วก็โอเคอยู่ ได้อยู่ แต่ว่าเยอะมาก เยอะมากนะคะนี่ต้องแบ่ง
จานเท่าไหร่นะ
จานเท่าไหร่อะมัน
60 บาท
70 บาท
หมูกรอบบอก10 บาทเป็น70ไข่ดาว
70 บาทไม่แพงเลยค่ะเยอะมากเนี่ยดูหมูเน้นๆเลยค่ะ ดูในหมูเยอะมาก หมูล้วนๆเยอะมาก
ไปหาวางมาหา
ต้องแบ่งให้น้องเขาทานด้วย
ทำไม
เยอะมาก
สงสารน้องกินเยอะมากเลยน้องคนเนี้ย
น้องคนนี้มากินกัน
เมื่อวานปูหลายตัวเลยน้องคนนี้เนี่ย
เก็บเรียบ
หาด้วยเนี้ยว่ะ
ใครบอกหลายตัวเก็บของ คนอื่นทั้งนั้นเลย
ยังไม่อยู่
ต่อจ้ะ
หมูป่า
หมูป่าเป็นไง <coughs> เห็นชอบกินจังเลยเนี่ย
เผ็ดแน่เนี่ย กะเพราหรือผัด
อันนี้เป็นผัดเผ็ดหมูป่านะครับ
ใช่
แถวโซนจันทร์นี่ก็เป็นภูเขานะครับ ก็จะมีป่าเป็นขายอาหารป่าตลอดทางเหมือนกันนะครับ เห็นป้ายแล้วอยากกินหมูป่าขึ้นมาทันที ดูจากสีสันแล้วน่าจะเผ็ดน่าดูเลย
คำแรก
หนึบ
บอกเคี้ยว
แต่รสชาติไม่ได้จัดขนาดนั้นนะ ไม่เผ็ดมาก
กินพริกเข้าไปดิ
มันไม่ใช่
เป็นพริกแกง แต่ผมว่าอาจจะจืดหน่อยต้องใส่น้ำปลากินนะ จะเข้ากันดีกว่า
มันอาจจะอยู่บนตึกก็ได้ คุณไม่ทำงานนี้ฉันทำงานนี้ฉัน มันให้ฉันทำแล้วตั้ง6,000เนี่ย
ดีขึ้นอร่อย
ไม่เอาแท็กซี่แล้วไม่เอา Crazy Taxi แล้ว
ชอบกินผัดเผ็ดหมูป่าที่มันกรุบๆชอบเคี้ยว
ยากเหรออืม
หนังอะ
ชอบเคี้ยวกรุบ
ชอบเคี้ยวหญ้าอ่อนเหรอ
หนัง หนัง หนังเยอะๆหนังมันจะกรุบๆหมูป่า
ไปมากไหนบอกยาก ตายฉันทำไมมันก็ไม่ตาย
เหงื่อเหงื่อ
เออ
ที่นี่ก็มีแม่ครัวคนเดียวนะแล้วมี
ไม่รู้กระจกเลยกระจก
เขาผัดคนเดียว
เออ
ลูกมือหนึ่งคน
ตาย
เขาน่าจะไว้บริการห้องพักอะไรนะที่ทำไว้นะเป็นหลักนะ
โอ้ตาย เอาไปต่อเอามา ไปดู อันนี้อะไรอ่ะ
มันแบบผัดแบบบ้านๆเลยนะ
อันนี้คืออะไรอ่ะเออช่วยอีกแล้วช่วยอีกแล้วอยากขยับวะ
รสชาติแบบบ้านๆเลย
ไหนดู
แต่ถือว่าอร่อยนะผ่านอยู่
เท้า แล้วฉันต้องฆ่าใครอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้ว่า
มาถึงมาแล้วผ่านไป
ไม่อร่อยอร่อย
นี่ไง
บรรยากาศเขาดีอยู่ในสวนล่ะ
เธอไปฆ่าคนนะมันก็โดนจับ
ร่มรื่นมาก
หนูเป็นสายลับเว้ย
หมูกรอบก็อร่อยผัดซีอิ๊วก็อร่อยผัดซีอิ๊วก็ออกแห้งๆนะ
ไม่ได้อ่ะ
อร่อย กลิ่นคั่วกระทะ หอมซีอิ๊ว
กลิ่นไหม้อะไหม้เส้นใหญ่ไหม้อะไรหอม
ในชีวิ ต ทำไมกินได้ แค่นี้
บรรยากาศดีร้านอยู่ตรงไหนนะ
อยู่อำเภอท่าใหม่นะ
ภาพใหม่ใช่ไหม
อ่า เข้ามาจากถนนสุขุมวิทอะเข้ามาประมาณสัก2 กิโล
แนะนำเลยครับร้านนี้ใช้ได้เลย มากินกาแฟก่อนแล้วก็แวะมากินข้าว กาแฟใช้ได้เลยสุดยอด
ขนมก็อร่อย
โอ้
ขนมอะไรนะเมนูขนมอะ
เธอจะเล่นหุ้นเหรอ
ชื่ออะไรนะเรียกยักษ์ยาก
ขนมไม่ได้ถ่ายนะครับกินกันหมดแล้ว
ชื่ออะไรนะ เรียกว่าอะไรขนมอะ
ออก
ชิชิ
ไม่ใช่ออกอะไรวะ
ชิชิอะไรสักอย่างไม่รู้
ไม่ใช่
เรียกไม่ถูกเอง
ออกตุยอาย่าเนี่ย อะไรวะเจ๊เนี่ย
ซูเออ
มันเป็นขนมญี่ปุ่นเหรอ
โอ้
ขนมปังญี่ปุ่น
เรียกไม่ถูกอีกกินกันกินไม่ถูก
แต่ว่า
อร่อยครับเหงื่อแตกเลยอ่ะ
ให้ข้าวดีกัน
ข้าวผัดผัดนาน
ใครเป็นสปาย
นะ
ข้าวผัดเหลืออีกหนึ่งเมนูนะข้าวผัดหมู
ไม่รู้
ข้าวผัดเด็ก
ไอ้เหี้ย
นะเสียงเคาะ
ใส่กล่องไหมล่ะ
สองคนนี้ไม่ใช่
เสียงเคาะกระทะแล้ว
ลูกค้ารับ
ข้าวผัดหมู แค่ใส่ถ้วยมามันก็ดูดีเลยนะ
กุ้งวันนี้ดีเนื้อมันจริงๆเขากินไปเยอะนะกุ้งวันนี้เมื่อคืนน่ะแน่นอยู่นะลูกแน่นอยู่แต่เขา
ตัว เฮ้อหากินไม่กินเลย
เดี๋ยวกินปูเยอะ
จานเดียวมันกุ้งไม่สั่งเพิ่มใช่ไหม
อืม
ยังไม่หมดเลยตั้งสองตัวกุ้ง
มีนะเจนะเก็บนะกุ้งอ่ะนะชา
อ้าวทุกทีที่ชากินเยอะทุกที
แล้วชาไม่กิน
เขาไม่กินกุ้งนี้
อาจจะ
เขากินแต่กุ้งเลี้ยง
นางกินแต่ปู
กุ้งแม่น้ำ
กินแต่ปู
กุ้งแม่นะแต่ปูก็กินเยอะอยู่แต่ว่า ก็ทุกทีจะนางจะกินกุ้งเป็นโลนะใช่เหมือนไอ้ร้านที่เราไปกินอ่ะ
ใช่วันนี้กินน้อย
ไอ้ที่ร้านอะไรนะ ไอ้ชกอ่ะไอ้ชกอ่ะเออ
คือชก